หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งนะคะกับ EP 2 EP 2 นี้เราจะมาทำการบ้านหุ้นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีหุ้นตัวไหนบ้าง อ่ะ มาเริ่มที่หุ้นตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกเป็น Advance นะ ได้ไม่ได้ลูกตัวนี้ซื้อได้ไหม
ไม่ได้
ซื้อไม่ได้ ผ่าน ตัวที่สอง เอ็ด ได้ไหมลูกเอ็ด
น่าจะ
น่าจะแปลว่าอะไร ได้ไม่ได้
ได้
ได้ ได้ stop ตรงไหน stop ตรงไหนลูก และประมาณ 3.9 แล้ว take profit ลูกเท่าไหร่ take profit เท่าไหร่ ตรงไหน ประมาณ 4.13 4.13 นะ คราวนี้มาดูตัวต่อไป AH เป็นไง ได้ไหมลูก ได้ไหมตัวนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องรอนะ รอเปลี่ยนใหม่ เอาเป็น อมตะลูก ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อีก รออีกไกลเลยตัวนี้ เอลิฟ เป็นไงตัวนี้
ได้
โอ้โห ได้ ได้แต่ว่าเสี่ยงสูงไปหน่อยนะลูก เนี่ย มันเพิ่งตัดก็จริง แต่ว่าแบบเสี่ยงสูงไปมาว่าตัวเนี้ย ถ้าจะซื้อ ถือว่าเสี่ยงอยู่ ข้ามไปก่อนนะตรงเนี้ย ASW ตัวนี้เป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ตีรอก่อนนะ ผ่านไป Option เป็นไงบ้าง ตัวนี้ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ไม่ได้ผ่าน BJC
ไม่ได้
ไม่ได้ผ่าน BLA
ได้
ได้นะ ได้ตัวนี้ก็ ถ้าเราซื้อแล้วจะสต็อปตรงไหนลูก คลิกเมาส์ ตรงนี้ไม่ใช่นะ stop นี้ลึกเกินไปลูก เพราะว่าถ้าเราซื้อแถวนี้ stop ควรจะอยู่ตรงไหน ลึกไป อ่ะ ใช่ stop ต้องอยู่ประมาณสัก 30.75 ประมาณนี้ stop ตรงนี้แล้ว take profit ลูกสักเท่าไหร่ดี take profit ตรงไหน ตรงนั้นเป็นเป้าแรกแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยน่าจะไปได้ไกลกว่านั้นลูก น่าจะประมาณนี้ประมาณสัก 34 เป้าประมาณ 34 บาทนะ BLA ตัวต่อไป BR เป็นไง BR ได้ไหม ซื้อได้ไหม ไม่ได้ BR ไม่ได้
ไม่ได้
ลิเลีย
ไม่ได้
ไม่ได้ ลิลี่ไม่ได้นะ BWG เป็นไง ตัวนี้ ได้ไหมลูก ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ผ่านไป CRC ได้ไหม
ได้
สวยเลยนี่อะ ถ้าตัวนี้ซื้อแล้ว stop ตรงไหนดี ติ๊ก ตรงไหนดีลูก ตรงไหน ติ๊กสิ แถว EMA แต่ EMA ก็ได้ลูก เนี่ย ตรงเนี้ยถือว่าเป็น stop สุดท้ายนะ stop สุดท้ายเนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวนะประมาณนี้ ติ๊ก ติ๊ก 43.25 นะ คือตอนนี้อยู่แถว stop นี่แหละ ถ้าซื้อก็ต้องดูว่าวันจันทร์เนี่ย มันจะหลุดตรงนี้ไหม ถ้าไม่หลุดถือว่าสวยมาก และตอนนี้ถ้าเราซื้อแล้ว take profit ตรงไหนลูก อ่ะ take profit จิ้งอันนี้เป้าแรก แล้วเป้าถัดไปลูก เป้าแรกประมาณ
อีก
46 เป้าถัดไป 48 ให้สองเป้า อันนี้ ต่อไปก็จะเป็นเดลต้าลูก เดลต้า โอ้ถึงนี่แล้วอ่ะ ได้ไม่ได้ลูก ได้ไม่ได้
อืม ไม่ได้
เออ ไม่ได้ผ่านไป เดลต้านะ DMT เป็นไงทีนี้ DMT
ไม่ได้
ไม่ได้ผ่านไป เร็วหน่อยนะ เพราะนี้เราดูหลายตัวลูก ERW
ดูโฮมา
อ้าว มาข้ามเหรอลูก
อืม
อ่ะข้ามข้ามข้ามดูโฮมก่อน ดูโฮม ดูโฮม เป็นไงลูกไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะ ERW เป็นไงลูก
ได้
ERW ได้นะ ดูสิ เส้นบาง ERW ถ้าเกิดซื้อตรงนี้ถือว่าทุนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลูก ซื้อได้แต่ว่าทุนไม่สวยเพราะมันเริ่มขยับมาแล้ว ถ้าจะซื้อก็ต้องรอมันย่อนิดนึง แต่ถ้าทำมันไม่ย่อเราก็จะไม่ได้ของนะ ตรงเนี้ย ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นช้าไปนิดนึงนะ ERW ต่อไปก็เป็น ETC เป็นไงได้ไหม ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ ETC แล้วใช่ปะ กอรี่ลูก ได้ไม่ได้
ได้
ได้ ตรงนี้ยังได้อยู่ยังทันอยู่นะ ถ้าซื้อตรงนี้ stop แถวไหนดีลูก จึ๊บ ใช่ ถูกต้องลูก 3.95 ประมาณ 4 แล้วกันนะ เลขกลมๆ stop ตรง 4 บาท take profit ลูก ตรงไหน ได้ ประมาณสัก 4.7 4.7 4.8 นะ take profit แถวนั้น ถึงไหนละ ILM อ่ะ ไงลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ผ่านเลย GSP เป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้ ลานา เป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ไปแล้วลานา MINT
ได้
ได้ ตรงนี้ยังทัน ถ้าซื้อตรงนี้ stop ตรงไหนลูก มา stop ตรงไหน ติ๊กเร็ว ลึกไปลูกลึกไปนะลึกไป
ไม่
ประมาณตรงนี้ก็พอ ประมาณแถวนี้ 32 stop 32 บาทนะ take profit ลูก take profit ตรงไหน ประมาณ 34.5 แล้วกัน take profit 34.5 นำโยงนะ นำโยง นำโยงดูซิ ได้ไหมลูก
ได้ ได้
นำยงไม่ได้ลูกตรงเนี้ยถือว่า เข้าตรงนี้ไม่สวยแล้วลูกมันไปแล้ว เราต้องมันไปแล้ว เราเห็นช้าไปลูก เราเห็นช้าไป ไปแล้วตรงเนี้ยซื้อไม่ทันแล้วนะ ต้องผ่านไปนะตรงนี้ไม่ทันแล้วลูก อ่ะต่อมาตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ออลิ ออลิลูก ตัวนี้เป็นไง
ไม่ได้
เออ ไม่ได้ ไม่ทันลูกตรงนี้ OSP โอสถสภาลูก เป็นไง ได้ไม่ได้
ตัวนี้ ไม่ได้
เออ ไม่ได้ ไม่ทันเหมือนกันแพลทินัม เป็นไงวันนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ผ่านไปเลย ประพัดอ่ะ เป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้ผ่านไป
ไม่ได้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 
คิวคอน โอ้คิวคอน เป็นไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ผ่านไป RCL
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ดูยัง เออ
แล้ว
เออ ไม่ได้ใช่ไหมโอเค ไม่ได้นะ
ดีจังเลย
เออ ไม่ได้อ่ะโรจนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้ว โอเคโรจนะไม่ได้ SHR
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ดูหรือยังพูดเร็วเกิน ดูยังเนี่ย ได้ไหม
ไม่ได้
เออ ไม่ได้ถูกแล้วแหละ <laughs> SIXB ดูก่อน ได้เปล่า
ไม่ได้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 
ได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ SNC ดูเร็วจัดมาเปิดไม่ทัน SNC เป็นไง ตัวนี้ได้ไหมคิดนาน ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ลูก เพราะว่ามันจะหลุดแล้ว ไม่เสี่ยง ไม่ใช่ซื้อไม่ทันแต่มันจะหลุดแล้ว ถึงไหนแล้วนะ อ่ะ SPCG
ไม่ได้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 
ไม่ได้นะ SPCG ไม่ได้ STEC อ่ะ
ไม่ได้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 
ไม่ได้นะ ผ่านนะ TCAP
ไม่ได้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 
TCAP ก็ไม่ได้ TCMC ล่ะ
ไม่ได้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 
TCMC ก็ไม่ได้ อ่ะ ทิปโก้
ไม่ได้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 
ไหนดูสิ
ไม่ได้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 
ไม่ได้ TKC
ได้
อ่ะได้ ใช่ <laughs> ได้ อ่ะ ตรงนี้ stop ตรงไหนลูก ตัวนี้ TKC stop ตรงนี้เหรอ ตรงนี้นะ มาไม่แน่ใจว่ามันอาจจะลึกกว่านี้ไหมนะ
มีไม่แน่
ตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่า ตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ที่ stop ที่ดีที่สุดลูก บางทีอ่ะตัวนี้มันอาจจะเลื้อยมาถึง นี่
ไม่ก็นั่นตรงติ่งนั่นน่ะนะ
อาจจะมาถึงตรงนี้
เมื่อกี้หนูก็กำลังจะคิดตรงติ่งนั่นน่ะ
เนี่ยแหละ เนี่ยตรงติ่งเนี้ย คือถ้าตรงนี้เลยเนี่ย
มัน
ประมาณ 22 22.5แล้วกันประมาณ
ตกอยู่ได้
22.5
อันนี้
คือถ้าเกิดจะซื้อก็คือรออีกนิดนึงใกล้ได้แล้ว ถ้าเกิดซื้อดีก็คือแบ่งไม้เข้า
นิดนึง
ซื้อทีละหน่อยแบ่งไม้เข้าเผื่อมันลงมาถึงตรง 22.5 แต่ถ้าเราแบ่งไม้เข้าก็ซื้อทีละหน่อย แล้วลงมาข้างล่างให้ค่อยซื้ออีกทีหนึ่งนะ หรือจะรอก็ได้ตัวนี้ ก็ตัวไหนต่อนะถึงไหนแล้วนี่ใช่ไหม TMI อ่ะ TMI ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ไม่ได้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 
ไม่ได้ TMI ไม่ได้ ใกล้สุดแล้วนี่ TMI แล้วก็
เบียบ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 
TPBI
ไม่ได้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 
ไม่ได้อ่ะเวฟ
ไม่ได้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 
ไม่ได้อ่ะว่าลูกตัวสุดท้ายแล้วสุดท้าย
ไม่ได้ไม่ได้ตัวสุดท้ายก็ยังไม่ได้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 อยู่เลย
วันนี้เราก็ทำการบ้านครบทุกตัวแล้วที่เราเตรียมมานะคะ ใครสนใจตัวไหนก็ไปทำการบ้านต่ออีกนิดนึงนะคะ บางตัวก็ซื้อได้เลย บางตัวก็ต้องรอ บางตัวก็ตกรถแล้ว ไปลองดูกันอีกทีนะ
ฝากพี่ๆกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ทันคลิปใหม่ๆนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย